เด้อค่ะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
มาตาม แนวทางโชคหมานกับเพิ่นเนาะค่ะ
สาธุสาธุ เอาแล้วบ่
เอาแล้วกราบนมัสการจ้า
เอาเลยค่ะ
สู้หัวกวนกันอีกล่ะ เอาอันนี้สิเว้าเรื่องความฝันเนาะ พิจารณาเบิ่ง พิจารณาเบิ่ง740นี่อาจารย์ฝันว่าเขาเจ้าเอารถมานิมนต์
จ้า
เอานิมนต์เข้าไปในบ้านเอา พวกเจ้ามาขอนิมนต์เข้าไปย่างผู้เดียวว่าซั่นเขาเจ้าเรียกว่า ไปรถอาจารย์มานิมนต์ไปยกเสาว่าซั่น
มึงไม่บอกหยุดจักบาทดู ยายกูได้วี่ฟ้าบาทไปนี่
อ่าน ว่า เขาเจ้าเลยม่วนไปม่วนไปละบาดนี้ได้ขึ้นรถไปนำเขาเจ้า
จ้า
ไปหม้องนึงมันเห็นผังเห็นหยังอยู่
เจตีเจตูสิวีฟ้าบาท
แต่มันพวกเจ้าคือม่วนนั่น ม่วนข่อยมานั่นมายกเสายกเสาเขามีฝ่ายนั่นเขาจะว่าให้ยกตั้งลงเลยท่านยกเสา
โอ้ จ้า
ยกเสาเฮียนแหม
ค่ะ
ก็เลยไปยกให้เขาเจ้า แล้วก็เลยบอกเขาเจ้าว่าสวดทยันตัวได้ยกเสาว่าท่าน
จ้า
ยกเสาในสวดทยันตัวเขาเจ้าว่า บ่ต้องเอาฝ่ายหยังหรอกให้อาจารย์เพิ่นยกลงหมดอาจารย์เพิ่นแข็งแรงอยู่ดอกว่าท่าน ยกเสาเฮียนยกเสาเอก
จ้า
ว่าเอาลงหลุมแล้ว เอาลงหลุมแล้วนี่เขาเจ้าเลยตีเป็นเลขว่า740นั่นได้ยินว่าก็740
ค่ะ
740ที่ฝันมื้อนั้น
โอ้อันนี้เขาเจ้าเว้ากันบอกพระอาจารย์740นี่ค่ะ
ซุ่มนั่งอยู่นำกันหลายๆล่ะเขาเจ้าว่า740ว่าซั่น
คนแม่นบ่ค่ะ คน 740
ซุ่มโยมซุ่มหยังในความฝัน
โอ้ในความฝัน
740เนาะเฮาว่าซั่น มันนี่ตัวนี้ก็ว่าสิบ่ว่าใส่ดอกมันเป็นเลขน้องสาวฝันอยู่ พัทยาพุ่น
ค่ะ
ตัว864นี่อันนี้เป็นเลขความฝันเนาะเลขอาจารย์เลขต้นเป็นเลขความฝันเนาะ
ค่ะ
หันว่าพอลงมาหาวัทยาว่าซั่นลงไปว่ามีโทรศัพท์ใส่พุ่นนี่พกโทรศัพท์พุ่นนี่พระอีเมียงผีกระดาษขนาดตายแต่โดนๆพุ่น
อ๋อโยมพ่อพระอาจารย์แม่นบ่คะ
มาล่างโยมพอตายตาโดนพุ่นงวดแรกนี่ไปบอกงวดแรกนี่
เพิ่นไปหาน้องสาวพระอาจารย์
อืม
ไปหาน้องสาวอยู่พัทยา
อ๋อค่ะ
หาน้องสาวอยู่พัทยาก็เลยไปว่าสูคือทุกข์คือยากแท้ท่าน ลูกสาวเรียกว่าทุกข์ว่ายากว่านี่สูมีอันเอาโทรศัพท์สูมีโทรศัพท์บ่แต่พอยังมีใช้ท่านนี่ อันผู้ลูกสาวก็เลยว่าป้าดเมียงผีก็มีโทรศัพท์ใส่ไอโฟน
ไอโฟนอย่างดีค่ะ
คือท่านสมัยเห็นว่าเมียงผีว่านี่ลูกสาวอัน
โอ้ยอยากรู้เบอร์โทรเพิ่นเด้เนาะ
บัดนี้จั่งใดค่อยเป็นเลข 84
วันนี้เพิ่นได้ว่าสู้ทุกข์คือยากเอาโทรศัพท์มาผู้ที่กดรหัสเงินให้ว่าท่าน้
โอ
ผู้พอว่าแต่ว่ามันว่าไปโทษซื้อ เอ้มาให้เชียงให้ไม่เชียงเลขตัวนี้ละให้ว่าน้องฝันว่าพอ มาล่างพอลงไปบอกนะ เอามาโทรศัพท์กูสิกดรหัสเลขรหัสเงินให้ว่าซั่นกดซ้ำนี่แหม กด864นี่รหัสเงิน
อืม
มันก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วเด้น่ะอยู่พุ่นน่ะได้
จ้า
ฝันงวดฝันว่าบ่ฝันเห็นพ่อว่าคิดว่าสิฝันเลยว่าซั่น เมี่ยงผี
มักน้ำยุ่นแล้ว
เมี่ยงผีมีโทรศัพท์ใช้เนาะ
จ้า
แต่ว่าโอ้ผมก็เลยมาเสี่ยงเบิ่งบัดนี้ ผมมาเสี่ยงเบิ่งนี่ฝันว่าคนมากราบมาอยู่วัดหลายหลายว่าซั่น
เลขฝันเด้อค่ะนี่เลขฝัน
ค่ะ
ฝันแต่ว่ามันขึ้นว่าสิเสี่ยง740นี่740นอนหลับก่อน บ่ได้เขียนซ้ำเรื่องไหนเผลอหลับไปก่อน มันว่าคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยู่วัดหลายหลายผมเสี่ยงเลขตัวนี้ล่ะ864เป็นเลขฝันนี่ล่ะ864เป็นเลขอันน้องฝันแต่ว่า740นี่เป็น เลขของฝัน แต่เสี่ยงเบิ่งก็ฝันดีอยู่ เป็นแนวทางได้คือกัน
จ้า740เป็นเลขพระอาจารย์ฝันว่าเขาเจ้าเว้ากันเนาะ
เออ
ว่าเอา740นี่ละเฮาว่าติ
แต่ว่ามาคิดๆเบิ่งแล้วผมก็เป็นเจ็ดเสาก็เป็นสี่เหลี่ยมหลุมก็เป็นศูนย์คิดเบิ่งแล้ว
ค่ะ จ้า
มันอยู่ไปทำนองนั้น
ห้วยมันก็บ่แน่แล้วพระอาจารย์มันสิปีนได้อยู่ดิอัน047ไปจั่งซั้นก็ได้อยู่ดิ
เออธรรมดาซื้อเลขก็ซื้อเลขก็ซื้อหลักเดียวเด้หกประตูเจ็ดประตูฟาดไป
แม่นมันปีนไปได้ หกประตูเอาหกประตูโลด
047 นำเนาะ
เป็นอันเป็นแนวทาง
047นำเนาะ
จ้า
เออเป็นเลขอัน
คัน047มักนำอยู่เดะนี่
แล้วก็อัน เลขอันพอไปบอกน้องสาวอยู่พุ่นก็คือรหัสเปิดคุ้มทรัพย์เงิน
กลับนำเด้อ
รหัสเปิดถูกทรัพย์เงินรหัสเปิดเงินอยู่ธนาคารว่าซั่น
จ้า864
864เขามาเสี่ยงมึงเขามามื้อนั้นมาคำดอกไปเสี่ยงเลขให้ในเด้อว่าซั่น อันนั้นยังคู่ว่าซั่นเอื้อยมาเสี่ยงเลขให้เอื้อยแน่ว่าซั่นอีพ่อไปเบกไปบอกเลขเล็กน้อยอยู่กรุงเทพพุ่นว่าซั่นโอ้อยู่พัทยาพุ่นว่าซั่น
อืม
ไปเอารหัสเงินเนี่ยรหัสทรัพย์ให้เขาว่าซั่น ตัวนี้ล่ะแต่เสี่ยงว่าคนพันว่าญาติโยมมาวัดหลายหลาย
งานแล้วแต่ว่าก็เกือบตรงกันกับเจตูปีนหัวขึ้นก็ตรงเจตูนั้นได้94เอ้ย4994จ้าเพราะว่า9กับ6มันเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
จ้าอันนี้ก็ น่าคิด เพราะว่าเจตูก็มักอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
จ้าได้ยินข่าวว่ามีอันพญาคางคกพะนะ
โอ้ยตุ่มอยู่นอนนี่ตุ่มนอนอยู่นี่เมื่อนไปหาเอาเห็นอยู่ในพูดในศาลา
โอ้ พุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้อง FC
จับได้ตัวเดียว ตัวหนึงมันอยู่น้ำตลอดแต่ว่าเกิดมัน
เพิ่นได้ พญาคางคกมาขอโชคขอหมานทางวัดดงนาเพิ่น
นะ
ซึ่งวัดดงนาเพิ่นกับอยู่กลางป่ากลางดง
มีเลขบ่ลูก มันนู่นเนี่ยมีบ่
เพิ่นละบอกว่าออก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 ว่าซั่นว่า
มันออกเลยเหรอ
นั่น
ออกอยู่เนาะ
นั่น เอาขยายก่อนเด้อ
แต่ว่าจะเป็นตัวใดเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ผู้เอาตำลงนี่นะจ้ะจ้ะ
ฮือ ออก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 
ออกออกออก
จับขึ้นมาเที่ยงเพราะว่ามัน 86 เด้อ
ปู่เห็น 86
อยู่ซื่อลูก
อยู่ซื่อๆ เด้อ
อยู่ซื่อ คือบ่ลูกล่ะ ออกบ่
ออก ออกบ่ ออก ออก
ปู่หันมาทางนี้นำได้บัดนี้
เอ้า เจ้าเห็นตัวใดน่ะ เห็นตัวใด เอ้า
8 ก็งามอยู่
นั่น
8 ก็งาม
เดี๋ยวมาให้เจ๊ตู่เบิ่งก่อน
เอา เอา
เดี๋ยวเอาลง เอาพระอาจารย์ตั้งไว้ ตั้งไว้ซื่อๆ
โอ้ มันคือฮ้องดีแท้ ออก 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 มึงเด้อ มันฮ้องดีดี ออก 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 ออก
โอ้ย 257 คือเก่าน่ะ
อ้าว
เอา
งาม
เบิ่งดูค่ะพระอาจารย์หันมาทางนี้ดู
เบิ่ง
386
นี่ ไปคนละตัว
386
อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ
แต่ว่าแต่ศาลาใหญ่บ่นี่นี่ โอ้ หาบ่เห็นซุมอยู่ในกุฏิ หามันหนี
โอ้ย หมดแล้ว กล้องนี้
เอามาให้ถ่ายรูปเอาก็ได้อาจารย์ ถ่ายรูปเอาก็ได้
กล้องนี้นำแน่
โอ้ กล้องนี้นำแน่ กล้องนี้มันเอา
จ้ะ
เดี๋ยวสิถ่ายรูปเบิ่งเอาดอก
เอา
เพราะว่ามันจังสิได้เบิ่งถนัด
ว่าอยู่ซื่อลูก ถนัด ตัวนี้บ่เคย
เนาะ เจตูเนาะ
เอาถ่ายรูปจักบาท
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ซื่อลูกหลาน อยู่ซื่อพ่อ
ซึ่งว่าเลขคางคกกับเข้าดูเด้อพี่น้อง
ลูกหลานเด้อค่ะ เพิ่นเอิ้นลูกหลาน
ลูกหลาน
เอานี่เด้อ สิถ่ายรูปเด้อ พระอาจารย์อย่าฟ้าวเด้อ
เนาะ เอาของหนูใกล้ๆ จังซี่แน่ปู่
เอาถ่ายแล้วค่ะ
กล้องนี้
จ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เด้อ
อุ้ย คือจังค่ะ
เอาทางนี้นะครับปู่
เอา โอ้ย มันเลย
มันจะเห็นหน้า เดี๋ยวเด้อ
มันบ่อยู่แล้ว
มันเลยเห็นหน้า
เอามาปู่มาบัดนี้
ได้บ่
จ้ะ
เอา
ออก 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 ออก
ออก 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 ออก
พระอาจารย์เห็นเป็นตัวใดอยู่คางคกค่ะ
อ่ะ พระอาจารย์เห็นเป็นตัวใด อ่ะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใด
ผมว่ามันมี 8 อยู่ดิ
แปดหยังค่ะ
แปดหยังเอา
แปดงามงาม
แปดงามงาม เห็นเป็น 8 อยู่
เอาเบิ่งว่ามันเหี่ยวใส่ผู้ใดผู้นั้นได้มันบ่
ตัวใดพระอาจารย์เห็นเอา
83
สามหยัง
วัน 835 อยู่เทิง
เออ
835 เอาเบิ่งหน่อยแม่หน่อยแม่ เอาเบิ่งคักลองเหี่ยวใส่หมด
มาให้เจ๊
เด้ มันเหี่ยว
เอามาให้เจ๊ตู่เบิ่งนี่มา พระอาจารย์เดมา พระอาจารย์เดมา เจ๊ตู่สิเบิ่ง
แม่นอีหลีเลย บอกปุ๊บมันเหี่ยวปั๊บ
อย่าฟ้าวเด้อ เอาพี่น้อง เจ๊ตู่สิเบิ่งให้เด้อค่ะเด้อ นั่น
นั่น ออก ออก
พวกเจ้าเบิ่งคักๆ เด้อ ผู้ใดว่าเป็นตัวใด
อยากมันเหี่ยวใส่พ่อแบง
อย่าฟ้าว นี่เลข 2
เออ เอา
นี่เลข 3
เออ
ข้างบนเลข 7 ค่ะ
เออ เอา
ผู้ใดเห็นตัวใดก็เบิ่งเอา
237 บ่เจ๊ตู่
ข่อยเห็นนั่น
นี่
มันเป็น 2 ข้างล่างนี่เป็น
อ่ะ มี
3
เอาตัวนี้
ข้างบนนี่เป็น 7
เอาตัวนี้เบิ่งเด้อ อู้ ตัวนี้ก็งาม เลขก็ชัดอยู่ค่ะ เอาพี่น้องเบิ่ง
ตัวนี้ก็งาม เลขก็ชัด
ผู้น่ะเลขชัดคือหยังนี่นะ โอ้ย เลขชัดมากเลย
ตัวไหนล่ะ ตัวไหนล่ะแม่ เว้าซิ
เอาบ่ใจแว่นแนมบ่เห็น
เว้าเลย คันว่าเลขชัดเว้าเลย
เลขชัดอยู่ ชัดอยู่
ตัวไหน
เอาปู่เอาตามลูกอีกนี่จ้ะ
ตัวไหนคันว่าเลขชัดตัวไหน เอาเว้าแน่
เลขหยังเนาะ 57
57 อ้าว มีแล้วเด้อหั่นน่ะ
มีหนึ่งพร้อมเด้อบัดนี้
มี
เห็น 57 เนาะค่ะเนาะนี่
เออ
เอามาบัดนี้อาจารย์
เออ แม่เห็นตัวใด
ขึ้นนิด ขึ้นนิด
เห็นตัวใด
โอ้ย เห็นตั้งแต่ดากมันเนาะ เอาอยู่ซื่อๆ ซะเกินน่ะบัดนี้ เออ
เห็นแต่หน้าท้ายมันเนาะ
บ่ 57 กับ 59 เอาลงอีกจักหน่อย จักหน่อย
เอา
โอ้
เอา
อาจารย์แม่ เอาเจ้าไว้ซื่อๆ ข้อยสิหันกล้องใส่
เออ จังซั่นน่ะเนาะ จัง
เออ เอา เดี๋ยวเด้อ 57 กับ 59 ละ บ่ 57 กับ 59
อาจารย์
เพราะว่าหัวเพิ่นไปจังซี่
หันมาทางพี่กัน
มันเบิ่งได้หลายทาง
เออ มันเบิ่งได้หลายทาง บ่ 57 กับ 59 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ
แม่น มี
พญาคางคกตัวนี้จ้ะ
มีเจ็ด แม่นพระอาจารย์ งาม งาม
57 59 บ่
57 59
มันคือสิออกตัว เห็น คือสิเก่าแน่เด้อ
เอ้า มันก็เว้าบ่ได้ล่ะ เลขกลมๆ
ตั้งแต่ 17 มันก็ยังออกแล้วออกอีกอยู่
กล้อง
เห็นแล้ว เบิ่งแล้ว
กล้องนั้นได้แล้วบ่
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
เออ ได้แล้ว
ครบแล้ว
เอา
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางฝากนะคะเนาะค่ะ
เดี๋ยวสิไปไว้ชนะให้เขา
เห็นเป็นตัวใดก็เม้นเข้ามาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ